เอา
มาเต็มสองคนเหรอ
เอามา
มาเอา
บ่ต้องมาดอก
โอ้ย ไปนายขอบครัวยูทูบเบอร์
ทักทายพี่น้องได้คลิปนี้คลิปหนึงครับ มาแล้วมาแล้วมา
บ่ บ่ไปใส่มาใส่ดอกวนกันอยู่นี่
เอา
ไอ้เหี้ย
ยังก่อนตัวยังก่อนหันสวัสดีครับคุณแม่
เออ โซโซ
เอาคือสั้นแท้
โซกันกับน้องเมรถเมรถถังมันมานี่เห็นบ่นี่เอาบ่
เดี๋ยว
เอาหันไปทางไหนกล้อง
ไปบ่ไปทางนั้น
โอ้เอ๊ะมาหยัง
มันมาอีหยังหมูมันมาสะไพมันมาสะไพย่านี่แหม่
เอาเนี่ยมาเซอร์ไพรส์
เอาอีหยังเสื้อไผ่หยัง
ก็ว่าไปแล้วว่าไปแล้วว่าไปแล้วว่าไป
เอาเนี่ยมาอวด
ฮะ
แล้ว อันแนวใส่อันแนวใส่ใส่ปนบ่ได้แหม
เพี ย
แนวใส่ปนบ่ได้แหม
เพีย เอาเพียมาอ้างย่าเอากินเนื้ออยู่บ่ย่าแล้วก็บ่กินเนื้อฮะ
โอ้แต่ว่าลมอีหยังพัดมาซั่นเดะ
เพียวะ
ลมลมอันใดพัด
ก็ยังว่าล่มฝนล่มฝนมาเห็นตีมาพร้อมสายฝน
อ๋อ
มาหอดพี่ฝนบ่ตกได้ไหม
ปาดปาดสิว่าแม่เลี้ยงกันบ่
โอ้ เออ เอากะอีหลีฝนบ่ตกอ่ะหมองอื่นตกเบิดแต่ว่าอยู่นี่บ่ตกอ่ะ มันกำลังสิตก
แต่ว่า
ว่าหั่น
กินข้าวกินข้าวบ่แกงเห็ด
เออ
แกงเห็ดยังอยู่นั่นบ่
บ่อยากบ่มากินแกงเห็ด
โอ้บ่อยาก โอ้มักกินแต่ซี้นดาด
แม่นกำลังว่าสิไปสั่งหมูกระทะมากินเพราะว่าอย่าถือเลข
นั่น โอ้
อะโอ้โอ้
เอาอีกแล้ว
แม่มึงเอ้ยถูกเลข
มื้อนั้นว่าพ่อถือ
เอ้ามันก็หูดีแท้
มันคือรู้ดีแท้เหรอ
ฮะ เออหูหูดีขนาดเลยป้
โอ้
มื้อนั้นพ่อถือพ่อก็บ่ทันให้อยู่คำหลาว่าพ่อถือเลขมื้อนั้น
าดตัว
แสดงว่า
ผู้ใดถือถือแต่หึง
ก็มื้อนั้นเด้
มือใด
มื้อก่อนเท่าไหร่สดมื้อหนึงอ่ะ
แสดงว่ามื้อนี้มันมาทวงเด้
วันที่หนึ่งอ่ะ
มันมาทวง
เอาผู้ใดเอาถือตัวใดเอาบอกให้ฟังดู
ลอตเตอรี่ตัวมันออกตัวใดก่อนอีกลางไหม
แปดหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนั่นบ่
แมน
พ่อบ่ได้เอาพ่อบ่ได้ซื้อ
แปดหนึ่งเก้าหนึ่ง โอ้
คำลาหยังให้ศูนย์หยังศูนย์เจ็ดหรือศูนย์หยังมันคนละโตเลยมาทวง <laughs> ป้ามันสิบังคับให้คนถือตัวนี้
แต่มันแต่
เนาะกับบังคับไหม
แต่มันออกลาวนี่ มันออกลาวแล้วมันมาออกไทย
อืม อืม
งวดนั้นน่ะน้องบอกว่าให้ซื้อเก้าหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งย่าก็เลยซื้อมันไปออกลาว
โอ้
บัดนี้มันมาออกไทยอีกบัดนี้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้า
โอ้
อีหลีบัดบ่ได้ซื้อหนึ่งไทย
กวนประสาทกับขอบครัวยูทูบเบอร์
โอ้
กล่องต่อจอหนา
บ่ว่าบัดนี้
ฮะ
บัดนี้ก็สิถาม
ไปตั้งให้มันเทียงเทียงๆเนี่ยกล่องน่ะนะ
เออ มันหน้ามันคนมันเอียงมันก็ตามหน้าคนล่ะแล้วเที่ยงเอาซะนั่นล่ะมื้อนี้
เออแต่ละคนไหมโอ้
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทาย
เอาไทย
ขออยากทาย
เอา
เอา
ข่อยไทยเจ้าเจ้าไทยข่อยบ่ไปไสมาไส
เอา
เจ้า
ดอก
เบิ่งเอา
ทายข่อยเจ้าทายข่อยข่อยทายเจ้าเจ้าทาย
วุ่นวายกันอยู่นี่แหละ
เอาเอาหมู่บ้าน
ข่อย
ครอบ
ยูทูบเบอร์เนาะเบิ่งแหน่เบิ่ง
เอ้าอันนี้หมู่บ้านกกแพงเด้บ่แม่นหมู่บ้านกกกอกเด้นี่
โอ้ โอ้ โอ้อันนี้กกกกหวา
หมู่บ้านกกแพง
อันนี้กกหวา
ทายเอาเนี่ย
ไส
ทายเอาคลิปเลย
อันนี้ครับกกหวานี่
แม่แม่
ใช่กันล่ะครับ
อันนี้ของผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านกกหว่าพะนะ
อ่า
ของของอันอันของย่านี่หมู่บ้านกกแพง
เออ
กบหวายอยู่ใช้อีก
เอ้ากกหว่านะลงแม่
เอา เออบ่รู้จักฮอดกกหวาเนาะโอ้บ่เชื่อเลย
หมู่บ้านกกหว่าแม่ของผู้ใหญ่บ้านแม่ย่าตั้งให้ไหม
รู้จักบ่ผู้ใหญ่บ้านเป็นไผ
ผู้ใหญ่บ้านเป็นไผ
เออ
เออ นั่นล่ะ
บัดนี้หมู่บ้านของอันของอำนาจปาอำนาจนี่หมู่บ้านกกกระเดา
คันว่า โอ โอ้เออแม่น
เออ
มีหลายกก
หมู่บ้านกกกะเดาเดะ
กกอ่ากกแพง
บ้านอำนาจนี่หมู่บ้านกกกะเดา
กกหว้ากกกะเดา
อันนี้บ้านหมู่บ้าน14นี่หมู่กกแพง
หมู่กกหมู่กกกะเดานี่สิเฮ็ดแต่คลิปเรียวเพิ่นสิเป็นได้รายได้ของคลิปเรียว
เออ
โอ
ทางนั้นโอ้ย้เพิ่นได้หลายดิ
กกกะเดา
ได้เอาได้เอาอยู่
เออเลี้ยว
ปานนั้นติ
คนเบิ่งแปดล้าน
อีหลี
โอ
ป๊า
ค้นเบิ่งเป็นคลิปแต่ละคลิปเป็นล้านอะเกือบล้านอะ
ปานนั้นติ
ล้านแล้วผมว่า
แม่น
คลิปเดียวอะ
อืม
แม่น
โอ๊ย
โอ้ปานนั้นติ
แต่สิคลิปเลี้ยวบ่เลี้ยวเถาะประสา
เอ้า
โอ
ยะประสาอั่นแม่ขี่รถไปซื่อๆก็เฮ็ด
้
เอ้านั่นแหล้วนั่นแหละเขาได้นำจั่งซั้นแหม
เอา ก็ได้นำโอ้ว่าโอ้แสดงว่าคุณย่านี่คุณแม่นี่ดังตั่วซั้น
เออ
แม่นดังแล้ว
อืม ขี่ไปก็เฮ็ดแหมขี่ไปแล้วก็ถ่าย
อืม
คลิปเราคนเบิ่งเป็นล้านเป็นล้าน
เอาแหมเจ้ามาหยัง มาขี่รถเป็นอยู่ติ
ปาดปานนั้นติ
ส่ำนี้หนึ่งคลิปเรียวแหม
อีหลี
โอ้
เงินหยอดเงินแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บจั่งซี้เลยหยอดเงินแล้วขึ้น
โอ้คักกว่า TikTok เด้อ
เอาสร้างรายได้แล้วบ่
พาเขาติดต่อว้ายเขาได้จน
เอา
นั่นแล้วไปบ่เชื่อไปถามเขาเบิ่ง
เขาจั่งขี้ออก
ป๊า
เออ
บ่แม่นเดือนนี้มันได้เป็นแสนแล้วบ่
ด ป๊าดมาโพดโพแท้วะ
โอ้ ก็ญ้อนแล้วแหม
เอ้าซื้อโทรศัพท์ให้ย่าจักเครื่องแหน่เปยังซั้น
ขอโทษ นั่น
โอ้
คัน
คันว่ารายได้เป็นแสน
บ่เล่นซื่อๆบ่เล่นซื่อๆเขาสิว่า
นั่น ว่าแล้วนั่น
โอ้
นี่เสียงมาจาก
โอ้ก็ได้สองร้อยกว่าเหรียญหนึ่ง
เออ
แล้วเขาก็ได้เงิน
โอ๊ย
ประมาณ500เหรียญ
อื
ป๊าดคลิปเป็นล้านไหม
ม
535
ป๊าด
โอ้แปะสองพู้นตั่ว
แสดงว่าสร้างรายได้แล้วแม่นบ่
แม่น
โอ้โพดโพ
โอ้ยว่าซั่นเลาสิหมั่นถ่ายปานนั้นติน้อ
เอ
ติโอ้
อ
เบิ่งซุ
โอ้แต่ว่าประจำ
ส่ำใดส่ำหนึ่งเลาบ่จะบ่ถ่ายเดะ
ขาประจำแขกหลอดเดะ
แล้วแม่นแล้วเลาเอา
ขาประจำแขกหลอด
โอ้ดาราช่องบ่
คิดเบิ่งว่าบ่ต้องถ่ายฮอดแปดนาที
เออดารา
ดาราช่องคลิปเดียว
เอ้า
ดาราช่องนี่คือแขกหลอดเดะ
เลาถ่ายแค่บ่กี่วิแหม
เอ้าเขาคือว่าบ่ให้เกินอ่า 90อ่า90ก็ไม่ได้นะคือเก้าอ่า89จั่งซี้
แค่นั้นแหล้ว ก็นั่นล่ะก็เบิ่งเลาถ่ายแค่สามสองสามวิหนึ่งเอ้ามาหยังพะนะโอ้ยส่ำนี้
ส่ำเนี่ยส่ำเนี่ย
ได้ไหมคนเบิ่งไหม
ตั้งแต่รถเมล์มานี่บ่แม่นได้เป็น10เที่ยแล้วติ10
เออ
โอ้ยทันได้
คลิปแล้วบ่
เอาลองเบิ่งเอามาหยัง
ไปหา เอา
มาหยังนี่ใช้คำเดียวกันบ่มาหยังนี่กับมาหยังกับมาอีกแล้ว
อืม
นี่มีความต่างนี่แต่ละคำ
มาอีกแล้ว
อืม
โอ้
มาเฮ็ดหยัง
บ่แล้วเราสิมาว่าจำมาถ่ายไหมแก้วแก้วมาหยังแก้ว
โอ้
ว่าไปละติเออส่ำนั้นก็ได้แม่นบ่
นี่แหละ นี่ เออเว้าแล้วมาสิมานี่มา
เออเอาเอามาดู
นี่เอานี่มามาอวดเดี๋ยวเดี๋ยวกล่องนั่นเบิ่งดูโฟกัสไปดูน่ะเบิ่งดู
โฟกัสดูบัด
โอ้ยเบิ่งดูนั่น
เอาลูกกับแม่ไหม
อีหยัง บ่ข่อยบ่ได้ให้เบิ่งอันนั้นข่อยให้เบิ่งเครื่องกล่องนี่นี่อีหยังเลยตั้งเรียงใส่ไหลอยู่
ลูกกับแม่เด้ เอาก็
โอ้ย
เฮ็ดจั่งใดซั้น
เอายูทูบเบอร์เนาะ
วิถีวิถีหรือวิถี
ก็ถ่ายไปก็ใช้เดี๋ยวนี้โทรศัพท์พอดีเจ้าภาพหัวก็โทรมาหั้นสองเจ้า
ก็คือบ่ซื้อใส่สองเคียง
มีอยู่อยู่ในรถเอาเสียงไว้
อีมีอยู่พะนะอันหน้า
รุ่นใดรุ่นใด
บ่ม
จอลายว่าซั่น
ันแตก
รุ่นใด
มันแตกมุนอีหลี
รุ่นนี้ล่ะมุนเอเล่หน้าจอก็บ่เห็นอีหยัง
มุนอีหลี บ่เครื่องนี้
คือบ่ซื้อให้พ่อซั้นน่ะ
บ่
เครื่องนี้ก็แตกมุนอีหลีแล้ว
แม่ คือบ่ซื้อให้พ่อจักเครื่องแหน่ออกให้พ่อจักเครื่องแหน่เจ้าของได้จนฮอดรู้เนาะ
อยากได้อยู่เด้บ่
เอ
อยากได้ไหม
เออเดี๋ยว
อ
เดี๋ยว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 ได้ยินข่าวเอออยากได้ไหมนี่
จังแอลเดี๋ยวคลิปหน้าจังแอล คลิปหน้าจังแอล
เดี๋ยวอย่าบอกวันนั้นวันนี้พออยากได้พอก็สิแอวกัน
เออบัดนี้
จังคลิปหน้าจังแอล
บ่ แอวตอนนี้เดี๋ยว
บ่ได้
ได้ยินข่าวว่าวันที่15นี่เอออยากได้คือกันนี่
บัดนี้ เออ โอ้
โอ้
ได้ยินว่า อั่นได้ยินแต่แต่กี้แม่นลูกแอ่ว
ได้
บัดนี้พ่อแอ่วลูกติบัดนี้
เออก็ให้พ่อแอวแหน่บัดนี้
โอ
โอ้
เป้ลี่ยน
ย
อ้า
กัน
นั่น
เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
คลิปหนาจังแอลเดี๋ยวจังแอลไหม
โอ้
แต่ว่า
บ่ให้แอวติซั่น
ไม่
เออเอาบ่แอวบ่แอว
แต่ว่า นางนางก็มีรายได้หลายอยู่เดะยูทูบเบอร์
โอ้ยหลายอยู่สิ
ซื้อให้พ่อจักเครื่องก็ดีเดะเนาะ
เออ
ฮะ
เปลี่ยนกันเนาะ
เออนี่ล่ะ
ซื้อให้พ่อจักเครื่องแหน่อัน iPhone 15ได้ยินว่าออกสิออกใหม่ๆใหม่ๆนี่เด้
เอาสิ เดี๋ยวเชียวเอาสิเบิ้
ล่าสุดเด้
นั่นนั่นนั่น
งเชียว
iPhone 15เด้ iPhone 15เด้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้งหน้าตาดูเบิ้งหน้าตาคนเอวดูดูเออเบิ้งหน้าตาดูเอียงก่อนไอ้พ่อจะผ่านดีออกเร็วๆนี่เนาะ
เออโอ้ เอาแอวก่อนเลย
เออ
เอ้าแล้วลูกแล้วลูกเราบอกว่าสิบหาคือหยัง
เออ
บ่ฮู้แล้ว
โอ้
ว่าสิหาหยังเอาเมียมันไม่รู้คือบ่
เป็นตาซื้อให้เลาอยู่ เป็นตาซื้อเลาเป็นยูทูบเบอร์เนาะยูทูบเบอร์เนาะ
เอาเดี๋ยว
โอ้ย
เออ
ระดับอ่าระดับหัวหน้าผู้บริหารเนาะเป็นตาซื้อให้เลาอยู่
ระดับผู้หัวหน้าผู้บริหารใส่หน้าจอแตกๆโทรศัพท์เพียงเดียวมันก็บ่ได้เด้
เออ เออมันก็บ่ใช้เดะบ่ใช้เดะ
โอ้ยก็สิว่าจั่งใดเนาะ
เออ
ก็ใช้หาหาอยู่หากินเท่าซุมื้อนี้ล่ะ
ทำมาหากิน
แต่ว่ามันแตกเดี๋ยวนี้มันบ่ฮู้ว่าเป็นตกแตกหรือทับแตกเลย
พ่อบันกันเฮียลูกเฮียนี่
มันตกแตกเรือนเมียทับแตก
โอ้ยอย่าว่าตัวเอง
บ่แม่นเมียเอาไปฟาดถิ้ม
โอ้ยอย่าว่าตัว
อุ้ยอันนี้คืออยู่เด้
โอ
อันนี้แกล้งแกล้งลูกอี
้
เอา
สิ
เออ
สิเบิ้งบ่นี่สรุป
ว่าเดะเนาะ
อีแม่ก็ได้
สิเบิ้งบ่นี่โลนี่
ฮะ
เบิ่งหยัง
เอาโลมาให้ย่าเบิ้ง
โลหยัง
ใส่ถ้วยป่นใส่ป่น
ถวยพ้น
ฮะ
ใส่ป่นจ้ำกินได้บ่โล
กะโลแหม่โลแหม่อัน
กะโลหยังก็ถามครับว่าฮู้โลโลโล
อ่านอ่าน
โลหยังนี่
บ่รู้
คือเป็นสีขุ่นๆ
เอากะเบิ้งกะเบิ้งหน้าปกเบิ้ง
ใช่ล่ะ เอาก็หันมาแหน่บ่เห็นเนาะ
อ่านบ่ออก
โอ้อ่านบ่ทันได้ออกใช่ล่ะเอาออกเอียงข้างดูข้างดู
มีแต่ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอิ้นมันสิปาโถ่เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวมาอ่านก่อนมามีตัวใดแหน่นะ
โอ้ยพออ่านบ่ออกดอก
เป็นหยังสิอ่านบ่ออกโอ้ยข้อยก็
คือได้แสนไวแท้
ABC ก็ได้อยู่เด้
เอาขันเอา
รถเมล์แหมคือได้แสนเร็วแท้วะ
อ่าน
เดี๋ยวอ่านก่อนอ่าตัวสีแดงๆนี่ก็สิเป็นสัญลักษณ์ของอ่ากล้อง
โอ้
เอา
วิดีโอ
เอา
เออ อันนี้ตัว U ตัว O ตัว R อ่าตัว Y ตัว O ตัว U ตัว T ตัว U ตัว B ตัว E รวมกันแล้วเขาอ่าน YouTube บู๊ยเห็นว่า
ยูยูทูบ
เห็นว่า
บ่แมนค่ะ
ยูทูบเมอร์
ผู้ใดเห็นผู้ใดกับหูค่ะว่าอ่านว่า YouTube ค่ะ เพราะว่ามันมีสัญลักษณ์แดงๆค่ะ
เอาปาดโอ้
คือได้เร็วแท้ว่ารถเมล์รถหมาแหม
ปาด
เอ้าของผู้ใหญ่บ้านก็ได้ฮอดแสนแล้วบ่แม่นติ
ได้แล้วแต่ถ้าได้ไทยเฮ็ดเรื่องเฮ็ดเรื่องแล้วบ่
แต่ว่าบ่ทันได้ได้เฮ็ด
ปาดมีลายเซ็นจากไผนี่
เออจักหน่อยผู้ใหญ่บ้านก็สิได้อีกตั่วนี่
ลายเซ็นจากไผนี่
บ่รู้เจ้าของ
เออ
YouTube
โอ้
หาพ่อพ่อได้ไปเฮ็ดเรื่องรับไป
เพิ่นให้ไปเฮ็ดเรื่องติ
นี่ มัน
เอาก็สิเฮ็ดตัว
มันก็ต้องเข้าในระบบเขาตัว
สรุปแล้วนี่เอามาอ้างมื้อนี้ก็คือนี่เอา
เอาโลมาอ้าง
โล่หยังนี่ โล่หยัง
เอา
โล่เงินโล่ทอง
โลเงิน
อัน
โอ
คนละทาง
นี้เป็นโล่เงิน
คนละทาง
้สีเงินเงินก็
คนละทาง
คันได้
เย็นปา
คันได้แสนคันได้แสนอัน
ด
Subscribe
โอ
ก็ต้องเป็นโล่เงิน
้
คันได้ล้านก็จั่งสิแม่นเป็นโล่ทองซั้นตั่ว
เว้ย โอ้โถโถโถ
ข่อยคือข่อยคือยังดาราล่ะคือยังนักข่าวมาตั้งโต๊ะแถลงแบบนี้ล่ะตอนนี้กล้องอยู่เต็มหนามาเลยตอนนี้
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
ของก็ยูทูบเบอร์
เออ
เอา
โอ้
โพดแล้ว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 
พี่น้องขาอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องน้องรถเมล์ด้วยค่ะเด้อ
อืมได้โอกาสฝากช่องเลยเนาะ
กดอีกกดอีกกดหลายๆ
ขนาดว่าท่านได้บอกเนี่ย
กดอีกหลาย ๆเพราะว่าสิได้
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
สิได้สองแสนเพราะว่าเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าคันได้สองแสนสิแจกเสื้อหาร้อยโต
เออพูด มาตัว
อันอันคุณย่าได้สองแสนโอ้อันคุณย่าได้สองแสนที่แจกทอง
บ่ฮะ
ที่แจกทอง
ท่องหยังท่องใจหยัง
จักแล้ว
เอ้า ตอนนี้คุณแม่กับลูกคุณแม่ได้ได้ลูกไปนี่
บ่บ่ทันได้
ได้อยู่แต่ว่าเขาบ่ทันได้เอามาส่ง
โอ้เพราะว่าเอาอย่าบอกเด้อว่าเอาไปจำ
จักเขาเอาไปใส่ปนทางไหนบุ ฮะจักเขาเอาไปใส่ปนทางไหนบุ
บ่แม่นบ่แม่นรักไปจำหรอบ่
เออ
จักแล้ว
เออ
บ่แม่นยาเอาไปจำหรอบ่แม่นใดแล้วเอาไป
เออ
เออ
เดี๋ยว
จำหรอบ่
บ่ล่ะ
ฮอดยามก็สิได้ดอก คนติดตามเท่าใดก่อนช่องของแม่
คนติดตามแสนห้าแสนหกแล้ว
ป๊าดโธ่
อืมบ่ธรรมดาเดะจักหน่อยก็ฮอด้สองแสนเดะจะได้
โอ โอ
โอ้
บ่ธรรมดา
้
ของแม่ก็แสนสี่กว่าแล้ว
เดะ
เอ้า
แสนสี่หมื่นหก
บัตรของพ่อคือแสนหน่อยๆซั่น
อู้ของแม่คนติดตามก้อนพออีก
ติ
ละขึ้นก้อนพออีกของพ่อคงก็ได้แสนวันหมู่ก่อน
แสดงว่าแสนหนึ่งนี่ก็คือได้โลเงิน
แม่นค่ะ
คันสิเอาโลทองนี่เท่าใดนี่
หนึ่งล้าน subscribe คันโลเพชรสิบล้าน
มี
มันจะมีโลเพชรพร้อมเขาใส่กล่องมาให้อย่างดี
ป๊า ดโธ่
โอ้ยข้อยถ้าเอาโลเพชรดอกซั้น
เป็นกระเป๋าเจมส์บอนด์โลเพชร
นี่ โลเพชรนี่
โอ
สิบล้าน
ข้อยถ้าเอาโลเพชรพู้นดอก
้
สิบล้านคน
ซั้น
subscribe
ข้อยถ้าเอาโลเพชรเที่ยเดียวเลย เงินก็บ่เอาทองก็บ่เอาเอาโลเพชรเที่ยเดียว
โอ้
โอ้ปวดแท้
สรุปแล้วว่ามื้อนี้เอาโล่นี่มาอ้างคุณย่า
มาอ่างคุณอยากคุณพ่อพ่อนั่นลงรถก็เลยอ่างอยากก่อน
เอาคุณพ่อ
อืม
นั่นล่ะว่าสิอ่างพ่อกับว่าอ่างดอก
เอาเว้าเอามาเว้าเว้าเรื่องโลนี่เว้าผ่านไปซะ
บ่เอามาแลกตัว
เอาเว้า
อืม
ผ่านไปจบ
บัดนี้เว้าเรื่อง iPhone 15ซะ
โอ้ยนั่นวนมาอีกแล้ว
เอา
iPhone 15
โอ้ยเบิ่งแหน่เบิ่งหน้ามัน
iPhone 15 ว่าจั่งใด
วนมาอีกแล้ว ผ่านผ่าน
ตกลงตกลงปลงใจกัน
เดี๋ยวให้ลูก
สิซื้อให้พ่อบ่สิซื้อให้พ่อบ่นั่น
โอ้ย ถึกย้ำบ่บัดนี้
ให้แม่ได้ก่อน เอาสิพ่อซื้อให้แม่แม่ซื้อให้พ่อไป
โอ้
เอาสิบ่
ก็ยังซื้อให้แล้วเดะสิซื้อหยังดู๋แท้
เอาก็เอาอีกเครื่องไม่สิบหาไหม
เจ้าของมีแล้วเนาะพ่อบ่ทันได้มีไหม
เอาแม่กับมีแล้วคือเออไม่กัน ถ้าไหนมีแม่สิบหาไหม
เอาจังซี่มื้อนี้บ่ทันได้แอวดอก เดี๋ยวสิกลับขึ้นมาสิมาแอวแท้รอดใกล้สิฮอดมื้อสิมาแอวเดี๋ยวไปเบิ่งไปเบิ่งเงินก่อน
มันออกวันที่สิบสาม
เออ เออเดี๋ยวเวลาอีกบ่โดนเดี๋ยวไป ไปเบิ่งเงินก่อน มันสิขาดเงินดาวน์อยู่ประมาณเท่าใด
โอ้ สิยากคือ
อืม
นี่
อันนี้ก็เงินบ่ทันออก สิ้นเดือน
บ่บ่บ่กวนเลาเลาสิไปออกเองของเลา
กวน บอไม่สิกวนเราอยู่
ข้อยสิไปออกคือกันแหม iPhone 15แหม
เอาก็ซื้อให้นั่งบ่ได้ที
บ่ล่ะให้น้องเมย์น่ะซื้อให้พ่อ
ไม่
เอาก็
อืมแลกกันแหมแลกกันแหม
ไม่ซื้อให้เดี๋ยวไม่ซื้อให้พ่อยายซื้อให้แม่เอา
เดี๋ยว
จังสิวินวิน
ให้ย่าได้ เดี๋ยวนี้คันสมมุติว่า เดือนหน้านี่ย่าได้เป็นแสนย่าซื้อให้เมย์เลย
เอาสิพ่อไม่ถึงรางวัลที่หนึ่งก่อนแล้วไม่ซื้อให้
โอ้ย มาเอาแนว
คือย่าแม่ย่าบอกว่าเดี๋ยวถึงรางวัลที่หนึ่งก่อน
มาแต่แนวเป็นไปได้ยาก <laughs> แต่ละอันก็ได้
ย่าบอกว่าเออเดี๋ยวย่าถึงรางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวย่าซื้อให้ดอกย่าว่า
เอาจั่งซี้เอาจั่งซี้เพราะว่า
เอาเลย
จั่งว่ากันดีกว่าไป
จังหวะ
จั่งเว้ากันเนาะเดี๋ยวสิไปแล้วเนาะ
ไปว่าราชการนี่เราบอก
มีหยัง จั่งว่ากันดีกว่าเนาะแม่เนาะ
คันหัวคันหัว
อืมเดี๋ยวพอดีล่ะ เห็นแล้ว เอาดีใจนำเด้อดีใจนำให้ได้โล่ทองเร็วๆเด้อ
ขอบคุณค่ะพี่
เอาคือว่าจั่งซั้น
ขอบคุณค่ะพี่ค่ะ
โอ้ยเนาะ
พูดผู้บักโมบักแตงจวดจาดฟาดบึ้ม
มันบ่เอิ้นพ่อเด้อมันเอิ้นพี่เนาะไปเอิ้นอำนาจว่าพ่อแหม
เอา ฮะ
มึงดู
เอาก็พอพอในนั้นแล้วเป็นพอก่อนไหม
โอ้ยไปแล้วเครียดแล้วส่ำนี้
ไปไป ไปพี่ไป
ไปแล้ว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 เอา
เอาไปไหมบ่ไปน้ำเขาติดคลิปอีกอะไร
อันนี้อันนี้ก็สิไปคือกันล่ะนี่ก็ได้
ไปถอผู้เจ้าก็ได้
คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจั่งเบิ่งกันใหม่พี่น้องค่ะ
เดี๋ยวกล่องใหม่มา
เออ
นี่อีกกล่องหนึ่ง
เงิดหลายโอ
เดี๋ยวผมเดี๋ยว้มาก่อน
เงิดหลาย